Zaahen คือเทพผู้ร่วงหล่นที่มีทั้งพลังศักดิ์สิทธิ์และพลังนอกรีต เขาออกตามล่าพวกดราคินซึ่งเป็นสหายร่วมเผ่า ไปพร้อมกับท้าทายพลังชั่วร้ายที่เข้าคุกคามเพื่อหวังจะกลืนกินเขา ครั้งหนึ่งเขาคือผู้ที่ถูกผนึกเอาไว้ในง้าวของตนเองเพื่อป้องกันความบ้าคลั่งอย่างเต็มใจ แต่บัดนี้เขาเป็นอิสระแล้ว มีจิตใจที่สูงส่งแต่แฝงไปด้วยจุดประสงค์อันชั่วร้าย Zaahen ต่อสู้ในสงครามชั่วนิรันดร์ภายในจิตใจ แต่ตราบใดที่เขายังคงยืนหยัด เขาก็ยังคงอยู่เหนือทุกคนที่พยายามจะทำให้รูนเทอร่าล่มสลาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Black Hood และแล้วใน patch นี้ Zaahen ก็เข้า Summoner Rift อย่างเป็นทางการ แต่ Zaahen ในเวอร์ชั่นนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของดาคิน ไม่ใช่ในเวอร์ชั่นของเวอร์ชั่น comic ที่เห็นกัน เพราะงั้นรูปลักษณ์จะต่างออกไป ส่วนในเรื่องของ gameplay ต้องขอบอกเลยว่าตัวแม่งโคตรจะสองร้อยปีเลย แม่งมีทั้ง knock up ดูดเลือด ดึงศัตรูเข้ามา แถม dash ได้อีกต่างหาก และที่สำคัญแม่งฆ่าไม่ตาย ขอบคุณ Riot ขอบคุณที่สร้างตัวละครแบบนี้มา ตัวแม่งโคตรจะหัว โอเค ช่างเรื่อง gameplay ไปก่อน วันนี้เราจะมาอ่านประวัติของ Zaahen กัน ก่อนไปรับฟังฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปฟังกันได้เลยครับ กับประวัติของ Zaahen ผู้ไร้วันดับสูญ
Fight against the fool.
ทั้งข้าและลาสต่างก็เข้าห้ำหั่นซึ่งกันและกัน ณยอดสุดของสมรภูมิที่ราบเหนือหุบเขา พวกเราต่อสู้กันคืนแล้วคืนเล่า ไม่มีลดละ แม้ในวันที่กองทัพมนุษย์เบื้องล่าง อันไกลแสนไกลจะกำลังหยุดพักเพื่อนับศพของทหารมากมายที่สิ้นลมหายใจไปแล้วก็ตาม ความอาฆาตกัดกินรูปลักษณ์ของเขาจนดูอำมหิต ขัดเกลาเขาจนแทบจะจดจำรูปลักษณ์เดิมไม่ได้ แต่ก็แทบจะเท่านั้น เจ้าร่วงโรยไปมากเลยนะ พี่น้องข้า นี่ไม่ใช่บุรุษอย่างที่เจ้าเป็น ข้ายื่นมือของข้าออกไป มาเถอะ มาต่อสู้เคียงข้างข้า ดังเช่นครั้งหนึ่งที่เราเคยเป็น ข้ามอบความเมตตาให้แก่นักรบเทพทุกตนที่ข้าออกล่า แม้จะตระหนักดีว่าสิ่งนั้นไม่อาจเข้าไปถึงจิตใจของพวกมันได้เลยก็ตาม ลาดหัวเราะออกมาด้วยเสียงที่ดังลั่น สิ่งที่เราสองเคยเป็น มันไร้ซึ่งความหมาย และตอนนี้เจ้าก็เลือกปฏิเสธสิ่งที่เราทั้งสองเป็นอยู่ ข้าละสะอิดสะเอียนยิ่งนัก เขาย่อตัวลง ก้าวเท้ายังแผ่วเบา ข้ายืนตัวตรง เปลี่ยนมือที่ข้าเคยเสนอซึ่งไมตรีจิตให้กลายเป็นกำปั้นเบื้องหลังข้า กาลเวลาเคลื่อนคล้อยผ่านไป ดวงอาทิตย์สาดส่องเป็นพยานเฝ้าดูบุตรทั้งสองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดั่งเทพ ก่อนที่เราทั้งคู่จะกระโจนเข้าห้ำหั่นกัน แต่ละเพลงดาบที่เราปะทะกันนั้นสั่นสะเทือนไปจนถึงสวงสวรรค์ คมจากง้าวสีทองของข้าบดบังแสงอาทิตย์ไปพร้อมกับที่ข้าชูมันขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า ท้องนภาล่ำไห้ชโลมชุ่มกลายเป็นสีชาติ กินเวลาเนิ่นนานจนเปลวไฟจากสงครามนี้ลุกลามไปยังดินแดนต่างๆนานนับทศวรรษ ข้าจ้วงแทง เขาฟาดฟัน เราทั้งสองต่างก็หลั่งโลหิต ลาดแผดเสียงร้องด้วยความยินดีกับทุกๆบาดแผลที่เราทั้งสองสร้าง การที่ได้เห็นเขาแสยะยิ้มด้วยความบ้าคลั่ง เห็นว่าเขาตกต่ำไปมากแค่ไหน มันได้ปลุกไฟโทสะที่เย็นชา ความเกลียดชังต่อความตาย นี่สินะโฉมหน้าของความล้มเหลวของข้า ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมเข้าร่วมไปกับข้าล่ะ Zaahen เขาเยาะเย้ย พลังอันเสื่อมทรามที่กำลังก่อตัวบริเวณปลายนิ้วกรงเล็บของเขา เขาดึงพลังนั้นกลับมาที่ร่าง บังคับให้มันช่วยสมานแผล โลกใบนี้ได้หลงลืมนายเหนือหัวของมันไปแล้ว เช่นนั้นก็สมควรที่จะทำลายให้สิ้นซาก ข้าไม่อาจปฏิเสธเสียงกระซิบภายในใจที่ไม่ต้องการสิ่งอื่นนอกเหนือจากสิ่งนี้ได้อีกต่อไป หากข้าหันหลังให้กับโลกใบนี้ ข้าจะจมดิ่งสู่ความบ้าคลั่ง สู่การนองเลือด สู่การล่มสลายของเผ่าพันธุ์เรา แต่อย่างน้อยเราทั้งสองก็จะได้พินาศย่อยยับไปพร้อมๆกัน หากเราทั้งสองหันหลังให้กับโลกใบนี้ไปด้วยกันแล้วล่ะก็ ย่อมไม่มีผู้ใดที่จะหยุดยั้งเราได้ ข้าฟาดฟันความคิดนี้ออกไปจากหัว และตั้งท่าเตรียมง้าวของข้าใหม่ เราทั้งสองเข้าปะทะกันอีกครั้ง ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล อกของข้าอัดแน่นไปด้วยโลหิต บาดแผลนั้นคมลึกจนเข้าขั้นสาหัส ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างของข้า พลังเทวะของข้าหลั่งไหล ทำหน้าที่รักษาบาดแผลให้อย่างจนตรอก แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ข้าทรุดตัวลงด้วยเข่าหนึ่งข้าง โลหิตไหลเลอะเปรอะเปื้อนขนของข้า กลิ่นสาบของโลหะทำเอาข้าหายใจไม่ออก ข้าได้ยินชื่อของข้าตะโกนดังลั่นออกมาจากเบื้องล่างอันแสนไกล มันเป็นเสียงจากสหายเก่าที่กำลังเรียกหาเทพเจ้าผู้แตกสลาย ข้าเอากรงเล็บของข้าแทงทะลุบาดแผลจนโลหิตไหลนอง เส้นโลหิตดำคล้ำ ร่างกายของข้าเดือดพล่าน ราวกับว่ากล้ามเนื้อและกายากลับมาประสานกันอีกครั้ง พวกเราคือนายเหนือหัวของความว่างเปล่า พวกเราคือดาคิน ข้ายืนหยัด และพวกเราทุกตนจะต้องถูกทำลาย ข้าตื่นขึ้นด้วยโทสะต่อสิ่งที่เราได้กลายเป็น และคารวะต่อองค์เทวาที่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็น ข้าตื่นขึ้นด้วยความโอหังต่อเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ของเรา และความเจ็บปวดจากการทรยศพวกพ้องจนต้องนองเลือด ยึดติดกับคำสาบานที่ตบัดสัตว์ และพลาดอนภาพที่ล่มสลาย สู่สงครามระหว่างความศักดิ์สิทธิ์และความนอกรีตภายในจิตใจ ถึงกระนั้นในการต่อสู้ พวกมันก็นำไปสู่เป้าประสงค์ที่เหมือนกันที่ว่า จงต่อสู้ต่อไป ภายใต้สิ่งนี้ ข้าเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้สิ่งนี้ ข้าสามารถสงบซึ่งทุกสิ่งรบกวน ปัดเป่าความกลัวให้หมดสิ้น ยืนหยัดเหนือความทุกข์ทรมานของตัวข้า หากมิอาจช่วยเหลือดาคินไว้ได้แล้ว เราทุกตนก็ต้องถูกทำลายให้หมดสิ้น ความทรงจำนี้เริ่มเลือนลาง เหลือไว้เพียงแค่ความว่างเปล่าของคุกที่คุมขังข้าภายในอาวุธที่พันธนาการข้าไว้ ไกลออกไปเหนือเขตจองจำ ข้าสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหว เสียงฝีเท้าที่ดังสะท้อนเข้ามาในโถงของวิหาร ย่างก้าวของพันธมิตร สหายเก่าของข้า ผู้ที่ระแวดระวังอยู่เสมอ นางมักจะเข้ามาใกล้ หรือดูเหมือนจะเข้ามาใกล้ แต่ก็ไม่เคยข้ามเส้นนี้เลยสักครั้ง นี่นางคิดจะปลดปล่อยข้าให้เป็นอิสระงั้นเหรอ ไม่ นางทำไม่ได้ และไม่สมควรทำ ทั้งนางและข้าต่างก็รู้ดีว่าทั้งดาคิดและพลังศักดิ์สิทธิ์กำลังต่อสู้อยู่ภายในใจข้า ทว่าที่ไหนสักแห่งภายในสงครามอันไม่มีวันจบสิ้นนี้ ตัวตนที่ดีของข้ากลับรู้สึกเนื้อเต้นและยังจดจำ ครั้งหนึ่งข้าเคยยืนอยู่ ณขั้นบันไดแห่งการจุติ สวมชุดเกราะสีทองอร่ามพร้อมกับง้าวที่อยู่ในมือ เป็นเทพติดปีกสีเงิน เบื้องหน้าข้านั้นปรากฏซึ่งอาณาจักรชูริมาที่เพิ่งก่อตั้ง อาณาจักรที่ถูกลิขิตให้กลายเป็นจักรวรรดิ เสียงกลองพิธีกรรมดังลั่น พร้อมด้วยเสียงปรบมืออันกึกก้องจากผู้คนมากมายนับหมื่น ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นยังมีนักรบเทพสวมชุดเกราะผู้งดงาม ร่วมแสดงความยินดีที่ข้าได้เข้ามาเสริมทัพ ข้าได้นำพาผู้คนมากมายมาสู่บันไดขั้นเดียวกันนี้ มันคือหน้าที่ เกียรติยศ และเสียงเรียกร้องที่ได้นำพาตัวข้ามายังปะรำศักดิ์สิทธิ์นี้ ข้าได้มาเยี่ยมเยียนพวกเขาในวาระสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะหมดลมหายใจ ส่งมอบคำกล่าวที่บอกถึงความคู่ควรต่อการเป็นเทพ และสาบานที่จะนำทางพวกเขาไปสู่ความเป็นนิรันดร์ ข้าจินตนาการถึงพวกเขาอย่างที่พวกเขาเป็น หนุ่มน้อยนามว่าลาดผู้มีไหวพริบและความทะเยอทะยานที่เฉียบคมดั่งเช่นเคียวของเขา โซลานี่ผู้มีจิตใจอ่อนโยนและเบื่อหน่ายต่อสงคราม วาลาดเสียงแห่งเหตุผลผู้ชี้นำเราให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ เซทาก้าผู้มีจิตใจดุจราชสีห์ ความภาคภูมิใจของเผ่าพันธุ์เรา ผู้ซึ่งข้าจะขอสาบานต่อคมดาบของข้า จิตใจของข้าอบอวลไปด้วยไอรักที่ข้ามีต่อพวกเขา ต่อเผ่าพันธุ์ที่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็น ข้ากวัดแกว่งง้าวของข้า และสาบานที่จะต่อสู้เคียงข้างพวกเขา เพื่อปกป้องแสงสว่างที่สร้างขึ้นเป็นพวกเรา แสงสว่างแห่งความทรงจำสลายหายไปแล้ว เช่นเดียวกับเสียงฝีเท้าของนาง ข้าต้องอยู่เพียงลำพังกับความคิดของข้า กับสงครามที่ไม่รู้จบของข้าอีกครั้ง นี่สินะ ความเป็นนิรันดร์ของข้า แม้จะลืมเลือนเวลา แต่ข้ายังคงจดจำได้ในทุกๆคำสัตย์ ทุกๆใบหน้า และทุกๆความผิดพลาด หากข้าถูกเรียกขานให้กลับมาอีกครั้ง ข้าจะช่วยโลกใบนี้ หรือไม่ก็สานต่อสิ่งที่เราเริ่มให้จบสิ้น